สวัสดีครับ เจอคู่แข่ง1,800กว่าครับ คนนี้เก่งนะครับ ติดท็อป10ประจำเดือนนะครับ เป็นประจำเลยครับ จะตัดหน้าไม่ให้ตัดนะครับ ตรงนี้เล่นเป็น4พยา จังหวะนี้บุกเร็วเลยครับ ยอมเสียเปรียบ1ตัวครับ แต่ได้เข้าฮอตก่อน ไปครับ จ่อไว้ก่อน ยังเข้าไม่ได้นะครับ จังหวะนี้เห็นแต้มนะครับ โยนให้กินแล้วก็เข้าฮอต กินครับ หลบไปครับ กระดานที่2คู่ต่อสู้เล่นสุดมุมเดี่ยวนะครับ เจอทรงนี้ครับ รับเป็นอีปุ้มนะครับ ค่อนข้างจะดีแล้วก็บุกไปทางซ้ายมือเรานะครับ เดินไปเรื่อยๆครับ ตำแหน่งหมากสูงกว่าครับ จังหวะนี้ถ้าเราทิ้งล่มนะครับกลัวว่าคู่ต่อสู้จะเดิน6หมาก9แล้วก็ต่อ2นะครับ ตัดสินใจนะครับไม่ทิ้งครับ โอ้เดินดีนะครับเหนียวครับ ไม่ใช่ง่ายๆ ไปครับ กินฮอตครับ ตัดกำลังก่อนครับ เรามีโอกาสเข้าฮอตง่ายกว่านะครับ ไปแล้วครับ กดกินครับ คู่แข่ง 1735 ครับ ไปครับเข้ากองโจร เดินเป็นสามเรียงนะครับ ทรงนี้เล่นบ่อยครับเซียนสามพัน จังหวะนี้คู่ต่อสู้ต้องเดิน25มา21แทรกมาแบบนี้นะครับไม่เคยเจอ คู่ต่อสู้เดิน11 15มา11ไม่ได้นะครับจะโดน3กระดานที่4ครับกระดานสุดท้ายครับ โอ้เดินเหมือนสามพานเลยครับทั้งก่อนและหลัง ออกตัวนี้ครับ อ๋อถ้าเรา25 21นี้โดน10 14แล้วยิง2นะครับระวังครับตรงนี้ ปล่อยให้กินไปครับ ถ้าเราเข้าฮอตคู่ต่อสู้11 16ต่อฮอตเรา ไม่เอาครับ โอเคครับ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ